หนึ่งที่เป็นมุมที่สวยมากของอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ คุณลุงขาด้านนี้มีเรื่องเล่าว่า
อ่าเป็นตอนนี้วัดนี้นะครับ
ค่ะ
ชื่อวัดชนะสงครามนะครับ
ชนะสงคราม
วัดชนะสงครามครับสร้างเมื่อตอนที่อยุธยารวมกับสุโขทัยแล้วนะครับ
อ๋อแสดงว่าสร้างหลังจากนั้น
ครับ เป็น ครับ วัดนี้ก็จะมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะครับ เอ้ยโทษทีทรงระฆังคว่ำนะครับโทษทีทรงระฆังคว่ำนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ระฆังคว่ำละนะอ่ะ
ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าหันมาทางนี้
ครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลหลักเมือง
โอ้ศาลหลักเมืองนะคะ
อ่าศาลหลักเมืองนะครับ
แล้วก็ถ้ามองไปทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะนะคะ เราจะเห็นเลยว่าการมาเที่ยวที่นี่ไม่ลำบากเลยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
อาจจะเช่ารถก็เรียกรถอะไรอะ
อันนี้รถสามล้อไฟฟ้านะครับ
สามล้อไฟฟ้านะ
ครับนำชมนะครับ
ซึ่ง เนี่ยคุณลุงนี่ไม่ธรรมดานะ เมื่อก่อนก็เป็นอดีตนายในไปรษณีย์เลยใช่ไหม
เอ่อครับผม
แล้วก็หลังจากเกษียณก็ยังมาทำประโยชน์ให้กับ
ครับผม
จังหวัดนะคะมาขับรถเป็นไกด์พร้อม
ครับ
หรือถ้าใครชอบอิสระดิฉันอยากให้มองไปทางนู้นเลยค่ะ อาจจะใช้จักรยานได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
เขาเขาเช่าคันเท่าไหร่อะ
เช่าคันละสามสิบบาทนะครับ
สามสิบบาทกี่ชั่วโมงโอ้ทั้งวันเลยนะคะ
อ่าทั้งวันนะครับ ทั้งวันเลยครับ อ่า
และด้านนี้ก็คือนะคะเป็นส่วนเป็นอีกมุมมองหนึ่งของวัดมหาธาตุ
คันละสามสิบ ครับ
นะคะก็งดงามมากเลยนะคะ เรามีผู้ท่องเที่ยวมาด้วยกันอีกคนหนึ่งนะคะ คือคือยูนะเป็นโชเฟอร์ของอาจารย์มันเป็นน้องยูมาที่นี่แล้วมันมันรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่นี่มาดูประวัติศาสตร์อย่างนี้
อ๋อ
ดีครับสวยงามมาก
ในฐานะเป็นทหาร
ครับผม
เกิดความรักชาติขึ้นมากขึ้นไหมคะ
ใช่เลยครับ
ค่ะ จะเห็นแล้วว่าอดีตเราสงบนะอาจารย์
ครับผม
เออเราสงบสุข แต่ปัจจุบันบางทีมันก็เริ่มวุ่นนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนไทยต้องรักกันมากๆนะคะ
ใช่ครับครับ
เราเป็น oneness เป็น one team เป็นคนไทยด้วยกันนะคะ เราอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่สงบสุขแล้วบรรพบุรุษอาจจะรู้สึกเหงาๆนะ
ครับ
เป็นอะไรพวกนี้อะไรประมาณนั้นค่ะ วันนี้รู้สึกขอบคุณคุณลุงมากนะคะที่พาพวกเราเที่ยวอย่างสนุกสนานขอบคุณค่ะคุณลุงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีนะครับ โชคดีครับ
ค่ะ